ครับ สวัสดีครับ มาพบกับเราอีกแล้วนะครับ กับช่องช่างแอร์มือใหม่นะครับ วันนี้ ได้มีโอกาสออกมาตรวจเช็ค ระบบประปาหอถังสูงนะครับ ของ ศูนย์เด็กเล็กบ้านศรีสวรรค์นะครับ ของตำบล นางแดดนะครับ มาติดตามรับชมวิธีการตรวจเช็คกันได้เลยครับ การตรวจเช็คเบื้องต้นกันก่อนเลยนะครับ มาดูสภาพ ของตู้นะครับ อันดับแรกผมจะเช็ค โวลต์ก่อนนะครับ ว่าไฟเข้ามาที่ตู้ control ปกติหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ตั้งมิเตอร์ไว้ที่ 600 โวลต์นะครับ กระแสสลับนะครับ ไฟเข้ามา 220 ปกตินะครับ ครับหลังจากเราวัดโวลต์ดูแล้วนะครับ โวลต์เข้ามา 220 ปกตินะครับ เราจะลอง on เบรกเกอร์ ไฟเข้าไปที่ตัว ปั๊มดูนะครับ โดยการวัด โดยการใช้คลิปแอมป์นะครับ วัดจับกระแสดูนะครับ วัดดูนะครับ กระแสเมื่อกี้นะครับ กระแสนะครับ จับได้อยู่ที่ 19 แอมป์นะครับ เกือบ 20 แอมป์นะครับ คือลักษณะอย่างนี้คือ ปั๊ม ผิดปกติแล้วนะครับ ต่อไปเราจะไปตรวจเช็คที่ ตัวชุด คาปานะครับ ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวชุดควบคุม ของปั๊ม ทีหนึ่งนะครับ มาลองดูครับเปิดดูครับ โอ้ ดูสภาพครับ ตัวนี้เป็นคาปา ตัวนี้คือไหม้ไปแล้วนะครับ เป็นคาปา 30 ไมโครนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนคาปาแล้วก็ตรวจเช็คระบบอีกทีนึงก่อน test อีกทีนึงนะครับ ครับ มาดูวิธีการ เปลี่ยนคาปานะครับ ตัวนี้เป็นคาปาตัวเดิมนะครับ จะเป็นคาปา 2 ช็อกเก็ตนะครับคือ2ขานะครับ ตัวนี้ก็2ขานะครับจะเป็น2ฝั่งนะครับ ตัวนี้คนละฝั่งกันนะครับแต่ว่าช็อกเก็ต2ตัวนี้คือขาเดียวกันนะครับคือจุดเดียวกันนะครับ ส่วนตัวใหม่ที่เราจะเปลี่ยนนะครับ จะมี4ช็อกเก็ต เสียบนะครับแต่ว่าจะเป็น2ฝั่งเหมือนกันเวลาเปลี่ยนแล้วก็ นำ2ขานี้มาใส่ฝั่งนี้เลยนะครับใส่จุดไหนก็ได้นะครับในขานี้ ส่วนตัวนี้เราก็มาใส่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นะครับก็จะประมาณนี้ตัวนี้ใส่จุดไหนก็ได้นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็อยู่ด้านนี้นะครับ โอเคครับ ครับหลังจากเราเปลี่ยนคาปาเรียบร้อยแล้วก็ตรวจเช็ค ระบบสายนะครับ เราจะมาลอง test กันดูอีกรอบหนึ่งนะครับ โดยการ test นะครับผมก็จะใช้เป็นคลิปแอม นะครับตั้งเป็นกระแสตั้งกระแสไว้นะครับย่าน ตัวนี้ เป็น200แอมป์นะครับ จะลอง on กันเลยนะครับ on ขึ้นปั๊มทำงานเลยนะครับ กระแสอยู่ที่ 6.3 6.4 แอมป์นะครับ กระแสค่ากระแสถือว่าปกตินะครับ ปั๊มเริ่มทำงานแล้วครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องแอร์มือใหม่ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ